อ่านะตอนนี้เนาะ เรามาดูเหรียญนี้ต่อนะครับ เพราะว่าที่ผมบอกเอาไว้ตั้งแต่แรกเนาะตั้งแต่จุดนี้แล้วนะครับ ว่า เหรียญนะครับมีโอกาสนะครับเป็นเทรนขาขึ้นนะครับซึ่งซึ่งขึ้นจะมาขึ้นมาทดสอบที่แนวต้านแรกก็คือตรงนี้นะครับ เมื่อผ่านแนวต้านนี้ได้นะครับ ก็จะเกิดการขึ้นมานิดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมา แล้วก็อาจจะสวิงขึ้นต่อไปได้นะครับ หรืออาจจะร่วงมาเลยก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นในมุมมองผมนะครับ ก็ถ้าถ้าเราเผื่อๆเอาไว้นะ สมมตินะ ก็ขายที่บริเวณนี้นะครับ ทั้งหมด นะครับ ทั้งหมดหรือว่าบางส่วนนะครับ หรือว่าครึ่งพอร์ต หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ <coughs> แล้วก็มาขายที่บริเวณ ตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็พอนะครับถือว่าจบจบเทรนแล้วก็มารอรับใหม่นะครับ รอรับที่ไหนนะครับ ที่เดิมนะครับ ตรงนี้ นะครับ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ มารอรับที่นี่นะครับกำไรนิดหน่อยก็ขายนะครับ หรือว่าถ้ามันสวนขึ้นไปเรื่อยๆได้ก็ตามนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ต้องดูก่อนนะว่าหลังจากที่มันขึ้นมา ทดสอบ เบรกนี้แล้วนะครับ เบรกนี้ประมาณนี้นะ แล้วมันจะ ย่อไหมครับ ถ้าย่อก็คือมันมีโอกาสไปต่อ แต่ถ้าไม่ย่อมันก็สวนลงเลยนะครับ นะก็ประมาณแบบนี้นะครับเฉพาะเหรียญนี้นะ แค่นี้ก่อนเนาะ